ขี700เป็นไงมึงหน้าสั่นมาล่ะฮะ Come on baby เดี๋ยวก็รู้ อย่าไม่ทำอย่างนี้พี่เอาตัดคลิปมา ให้ตายสิเอาแล้วพวกยิงกันต่อโอ้ไม่ติดคีเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่มาใหม่ อะไรแจกอะไรแจกอะไรฮะแจกอะไรฮะ มันไฟกันป่ะเราสองคนฮะไฟกันได้แล้วเราอะตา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 มันไส้ปะล่ะฮะฮะสวัสดีครับยิงไป โคตรคอมโบแม่ทำสมสิมันเรียนมาอีกสักรอบไหมฮะอีกสักรอบไหมฮะ อีกสักรอบไหมฮะ อีกสักรอบไหมฮะ Come on baby ดูกูคีด้วยดูกูคีด้วยใจเย็นๆนะครับทำอะไรเห็นใจพี่ด้วยนาคอสมา นาคอสเอาไหมนาคอส นาคอสเอาไหมนาคอสโอ้โหมาสองมาสองมาเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ <laughs> มา มา มานี่ไปไหนไปทำไมให้ไอ้บ้านนานวลน้องฮะได้มังกรมึงต้องตายสังเวยด้วยชีวิตเอามา อีกทีนึงอีกนิดนึงพี่ขอ200จ้ะน้องจ๋า <laughs> มาทำไมให้ไอ้บ้านนานวลน้องมาอีกมาอีกเจอใครจับเอลสู้ได้หมดแล้วตอนนี้บอกเลยพี่ไม่ใช่ขี้ขี้เอลสู้มาทำไมให้ไอ้บ้านนาครับพี่ขอ200จ้ะน้องจ๋าไหนโผล่มาอีกไหมสวัสดีเอลสู้ อะไรอะยิงอะไรนายเอา GPS ไหม ป้อมมาป้อมแล้วคนนี่แหละมันยิงกับพี่ไอ้สอง <laughs> พี่ขอ200นะไอ้น้อง
Always get what I want.
ตกใจเลี้ยวนิดหน่อยนั่นแหละครับทำดีมาก <laughs> ยิงกับพี่พี่ขอ200นะน้องจ๋า Come on baby พี่เล่นถนัดใหญ่พี่เล่นเป็นยิงไปหนึ่งทียิงไปหน้าสั่นไป 4,900 ยิงป้อมหน้าสั่นไปสิ <laughs> เดี๋ยวก็รู้เฮ้ยยังไงนะคอสมาทำไมให้ไอ้บ้านนานวลน้องวีระครับขอ200นะจ๊ะ <laughs> พี่ขอ200นะไอ้น้อง <laughs> อย่าเพิ่งผลักเข้ามานะเนาะ <laughs> ลิกเตอร์ โอ้ยตู้พี่ขอ200นะจ๊ะลิกเตอร์จ้าโอ้เกือบตาย ว้าว ตูม <laughs> shutdown ลิกเตอร์สวัสดี ยิงแม่งยิงแม่ง ยิงแม่งหน้าสั่นพี่ขอ200นะจ๊ะลิกเตอร์จ๋า หน้าสั่นไป1,700หน้าสั่นไป1,700หน้าสั่นไป1,200 1,200 2,300 Come on baby หน้าสั่น หน้าสั่นเกมเมอร์หน้าสั่นเกมเมอร์ตูมหน้าสั่นเกมเมอร์ตูม หน้าสั่นเกมเมอร์ดูดเลือดด้วยหน้าสั่นเอืออ้าวเฮ้ย เฮ้ยจบแล้วอนาคิน มันจบแล้วอนาคิน <laughs> Very good.